ครับผมสวัสดีครับพบกับช่องชิดปากแปรนะครับ ช่องที่มี
สาระดีดี
สาระ ไม่มี
สาระดีดีวะ
ไม่มีสาระครับ เป็นยังไงครับเศร้าเมารถไปเจ้า
มาเฝ้าแล้วครับ
เศร้าหรอบ่โอ
ว่าน่าเลย้
ยมานั่งรถน้ำ
รถบนนิ่มเว้ย
น้ำนองน้ำนงเท่าเดียวเนี่ยเมารถวันนี้แม่ข่อยละเงินเจ้าหลาย
โอ้เขาปรับที่ตรงนี้ใหม่แล้วบ่
เพิ่นปรับที่ไม่แล้วเพิ่นเอาไปจอดรถไถ
อืม รถไถไว้นี่บ่
เอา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 
รถไถไว้นี่บ่
เออเดี๋ยวก็สิเอารถไถมาจอดไว้นี่
อ้าวนี่
ครับผมมาหอดบ้านแล้วมาหอดบ้านหอดซองแล้ว
สวัสดีครับพบกับพี่อรัชนีนะครับ ช่องใหม่ช่อง น้องใหม่มาใหม่เลยนะครับ โอ้เนาะ
ช่องที่มี
สาระ
สาระบ่
ดีดีด่วนนะครับต้องที่มีแต่คำว่าด่วนนะครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ช่องสายด่วน
สายด่วนครับสายด่วน
ไปครับ
ทำทรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย
มันแข็งงานอยู่ได้ล่ะ
ของย่านี่แหละแต่ย่าบอกว่าจะตัดทรงลุงพล เริ่มเริ่มเริ่มคล้ายๆกันแล้ว
เออกระดาษเลยค่ะ
แต่ว่าคล้ายๆกันอยู่
ยายตัดส่งลงพ่นดิ
ลุงพลบอกกระดาษ แจ็คส่งลุงพลหมูส่งยังไรนี่ คนมันแย่ตา
มันแย่จ้า ไปไหวปูก่อน
ปูปูแจ๊เป็นประธาน
อันจะใช่เสียปากกระแรงนี่บ่หือไปกินข้าวเนาะ
อ้าวก็จังแหละเนาะ อาบน้ำแล้วก็จะว่านี่
เย็นสบาย เย็นสบายเดี๋ยวจะพาไปกินข้าว
นอนรับ
คอยเลยอดข้าวเช้ามากินข้าวเที่ยงน้ำเจ้าได้ยัง
ว่า
ปา
ว่า
ตุ
พ่อห้องอยู่ก็ก็อยู่อดเอา
แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันแวบปั๊มเมื่อกี้จะซื้ออีหยัง
ฮะ
บ่มันตุนเสบียงจนเต็มที่บ่ทั้งแม่ทั้งลูกก็รอด
ซื้อ ซื้อให้ลูก
บัตรบัตรผู้หนึงแบบว่าเออ ลุง เออผมเพิ่งซื้อขนมปังเออสิแวะกินเขาอยู่ว่าซั่นว่า
เออ
บ่ได้กินขนมปังตั้งแต่ปั๊มพุ่น <laughs> นั่นได้สิมาข่อยแวะกินเขา
ลุงว่าคิดไป คิดไปคิดมาไปกินพร้อมแม่กันทีเดียวเลยว่าท่านเฮ้ยเป็นยังไงเนี่ยโอ้ยเขาเงื่อนเป็นตากระถอนเนี่ยพญาเอ้ย
มองเห็นทางอยู่บ่ครับ
ถอดออกแม่
มองเห็นทางอยู่
เอาไม่ยังไม่ยัง
<laughs>
โอ้ยเฮ็ดไฟดูเฮ็ดไฟไฟ
เออ
เอาไปเอาไปบัดดีไฟเนี่ย
เอาเสือตกเสือตก
แต่ว่าแว่นแกมันฟองแกมันไม่มันได้วืดอย่างเดียวไง
หวัดดียา เออ
โอ้ย
ฮะ
เป็นไงเห็นต้องผมลูกชายแล้ว
ที่เย็น
รอเนาะ
เมื่อกี้
โอ้ยหล่อเนาะ
โอ้ยรอแต่
ไม่ตัวไหวไหวแม่
นี่ย่องกันลูกชายเจ้าของสนัก
ย่องตลกไส้ของตัว้เนาะ
โอ
มันเลยมันเลย
ดูก่อน อาบน้ำ
ที่ไปเฮ็ดสังฆทานอยู่ไสครับนี่
ก็จะดับเครื่องได้ โอ้ทุกคน เหมือนมันดับมาไกลเลย ฮะมันดับมาไกลเลย ยาวมาเลยมันนี่ ลุง
ลงไม่เอาลงแต่ละครับ
ร้องเพลง
โอ้กระทั่งบอเอาลง
อะไรบ้าเพลงอะไรของป้า เพลงลงไฟ ลุงชอบ
อิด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 
แต่ก่อนลุง แต่ก่อนลุงชอบร้องเพลงลงไฟ
ทำบุญนะคะ
ชาวนากับอะไร ชาวนากับชาวนากับงูเขียว
เอา อีหยังเพิ่นคือคือโอ้ยถ้าฮู้สิเฮาก็บ่ต้องซื้อขนมปังแน่เนาะอ้ายเนาะ
เอาของฝาก
ฮู้ว่าขนมอยู่ในรถไหม อ่านี่ของลุงเสือภาษานี่ให้เพิ่นได้แม่นน่ะ
ลุงเสือป้าจ๋า
อืม
ของคู่พ่อมัน
จะให้ลุงอันภาษา
ของฝาก
โอ้
ชุดชุดทหารครับของลุงเสือภาษาครับผม
โอ้นี่นะคะของฝากนะคะ
อันนั้นของพี่นุ่มแม่กวางเพิ่นให้มา
อืม
สงสัยแค่มันนั่น
ห่อนอะไร
ลุงมันจะไปสังฆทานยังไงวะ
อาบ
กินข้าวมาสักวัน
เดี๋ยว สังฆทานเขาจะบ่ให้เกินเพลครับ
ฮะ
ถ้าเจะจะไปกินข้าวมาก่อนจะถึงสังฆทานยามไหน
อืมสังฆทานถวายตอนไหนก็ได้
บ่เคยบ่อยู่ใน
มาว่าสังฆทานอันนี้ถ้าถ้าเจ้าสิเฮ็ดสังฆทานน่ะ
เขาให้เด็ดตลอดเวลามันจะพา
สังฆทานถวายตอนไหนก็ได้ โอ้ย
สังฆทานเขาเจ้าอ่ะคือหมายถึงบ่ให้ก่อนเพลครับ
บ่เห็นบ่
เพราะว่าถ้ามันมีของกินอยู่นั่นน่ะเขาเจ้าบ่ให้ก่อนเพล ถ้าบ่มีของกินน่ะหลังเพลก็ได้ อันนั้นคือการทำบุญบนสังฆทาน
มันมีของกินอยู่บ่ซ่านี่
เออ
มีแต่ยา
ถ้าทำบุญเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าสังฆทานอย่าให้เลยเพล
มันมีอย่าง
เชื่อคนบวชมานี่นะจะเถียง
เอาแล้ว
เสื้อคน
แมนบ่ปูแมนบ่ปูแมนบ่ จัก
เสื้อคนบวชเสื้อเสื้อคนเฮ็ดสังฆทานมาดูปานนี่น่ะนะ ในเมืองเขาน่ะเราไปวัดในใหญ่ๆใช่ไหมตอนไหนก็ได้พระท่านก็นั่งอยู่
บรรพาเพิ่นสันก็เลี้ยง
นะ ฉันขอแรกสิได สังฆทานของกินสิไดไม่ได้แชมพูอย่างเดียวล้างจานเนี่ยล้างน้ำฮะ
เดี๋ยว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 
อาหารไอชิ
เดี๋ยวรอรอที่ไปปวดก่อนแล้วเอานี่ไปให้ท่านฉัน
เนี่ย นี่อาหารไอชินะเนี่ย
นี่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 มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่สังฆทานอันนี้เป็นการไปทำบุญ
อันนี้พระมาให้ปูกับยา
สังฆทานน่ะมันต้องทำครบปัจจัยสี่
โอ้ยเสียง
ต้องเข้าใจให้ให้มันเรียบร้อยนะครับ สังฆทานต้องทำครบปัจจัยสี่แต่ว่าอันนี้เป็นการไปทำบุญ เอาของใช้ไปให้พระสงฆ์อันนี้เป็นการทำบุญ
ยังไม่ได้ไปทำบุญเลยเถียงกันแล้ว
อัน
นะปูเนาะ
โซเอส เอาอย่างนี้ไม่ยากไอชิไม่ต้องไปด้วย เพราะว่าเราไปเกินเวลาเพลแล้ว
นั่น
นั่น
เฝ้าบ้าน
เออเฝ้าบ้าน ก็ได้ครับก็ได้ครับก็ได้ครับบ่ไปก็ได้ครับ
บอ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 ผมก็ใส่รถเข้ามาเลย
เอาไปเอาให้อยู่อยู่ด้วยกันไปเลย ด้วยกันไปเลย
บอบ
ไปเลยเพลแล้ว อ่ะ น้องยาแม่ยาแม่ เดี๋ยวมอบพาให้ปู่กับย่านะคะ
โอ้เอาพระนี่ให้ปูกับยาบ่ครับ
เอา หลวงพ่อโสธร
มันคือปลามือไว้เนี่ย
เออ
โอ้ยมันไหนแก็บอยู่ย่ายังไม่ออกมาเลยเออ
มาเลยคุณย่า อันนี้สังฆทานให้แม่ไปถวายก็ได้
อืม
เวลาแม่ไปวัด
แม่ว่าย่าย่าเข้าวัดบ่อย
ไปวัด ก็ได้แม่ไปทำสังฆทาน แล้วแต่แม่จะเอาไป
จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ หลายอย่างหนูไม่ได้เอามาด้วย
อันนี้ให้ ทีส่งมาให้เสือภาษา
ชุดกันฝนบอก
เป็นชุดกันฝนครับ
สุดทหารมันฝากมาให้ลุงเสือ
อ๋อ
นี่ขนม
เอฟซีเอฟซีฝากมาให้คุณหมอยาพา
พี่สาว
พี่สาถุงให้ก็จะย่า
นี่เอาไป
ก็แอบเล็ง
ไปโอ้ยห่อนเลยเนาะ
มีขนมอะไรแอบเล็งๆตลอดฮะ
เสียเลย ห่อนไปเลยบ่เสียบ่
ขอย่า
อ๋อเสียดอก
ทันทันกินทัน
เดี๋ยวชิมชิม
ลุงก็ไว้ข้างหลัง
ข้างหน้า
มันร้อนอากาศร้อนต้องเปิดเผยออก
เจ้า
ใส่ตู้เย็น
เค้กหอมไม่ค่อยเสียง่ายๆหรอก
อืมน่ากินอ่ะ มีวอฟเฟิลนะคะกับเค้กกล้วยหอม
เมื่อเช้าก็ใส่บาตรไปรอบนึง แล้วก็วันนี้จะย่าให้ย่าไปใส่บาตรใส่อะไรด้วยเนาะแล้วก็
นะ
เพื่อนบ้านก็มี
โกย เราเก้า วันนี้เอารูทีนกับซินิเฟกนะครับ มามอบให้ปู่กับย่า
อืม
กับรูทีนแซบนะครับ อันนี้ดูแลนะครับ กระดูกและข้อให้ย่า กับรูทีนแซบนะครับนะ
อินทผลัม
อินทผลัมปลาลัม
แห้ง
กินแตะพ
อันนี้ก็ให้ปู่กับย่า มาดีคอมบูชา
มารีคอมบูชา
อีกสิบกล่องนะ
ำได้กินหลายเด้อ
เอาให้ปูเป๊ก
คอยเป็กได้ปูเอ้ยอาสันแล่นของน้ำเบิดมือได้เจ้า
เอาให้ปูเป๊ก
เบิดมือนี่พอดีกาเบิ่ง
เอาพระขึ้นเข้าบ้านก็ พระขึ้นไว้เลย อันนี้เป็นพระสีประจำวันเกิดค่อยวันอังคาร
ประจำ
เอา
ข้าง
ให้พ่อแม่รักษา
อืม
นำมาจากวัดหลวงพ่อโสธร
ไปนำมาลง
ฉะเชิงเทรา
เช้า
รีอาส่งมาให้
รีอาส่งให้
รีอามามอบให้
นะคะ
สังฆทานแล้วแต่จะเสียไปถวาย จานกรอบชุดหนึ่งที่เหลือจะไปถวาย วัดป่าผมก็ได้ เฟอร์พวกเนี้ยเอาไปถวายก็
วัดป่านี่
พระมาอยู่พระมาอยู่แล้วบอก
จังว่าเนี่ยต้องเทือแบบนี้ต้องเทือแบบอยู่
เอา
เพราะว่า
อันนี้ในภาษาใช่ไหม
พระยังเป็นแบบนั้น
จักพระ
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็อยู่
อืม
องค์ขับรถ
แล้วก็คนก็ไป
องค์ขับรถเก่งมากเลยไปทางไหนนะองค์ขับรถเก่ง
ไปมาหน่อยไปอยู่สนะ
ดินหน้าบ้านคือถมสูงแต่
มันยัง
เพื่อเพื่อเพื่อยุบมาปู
เพื่อมันยกไป
สูงก็ดีแล้ว
ตรงนั้นเราตรวจออกบ่
จอดเลยขึ้นมาจอดก็ได้เหยียบมันยกลงให้เลย
อืมเดี๋ยวมันยุบลงเห็นไหม
มาแต่พุ่นกับแกงมาพุ่นกับแกงออกไปได้
มันต้องเป็นแบบนี้แหละพี่
แกงยังปู
แกงรถนั่นแหละ
แกงรถ
เออเป็นกบของยุ่งก็
ยุ่นไงไปไปรถ
พยายามแต่งไว้
ข้างล่างเลย
แกงให้มันจอดรถได้
อันนี้วันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอน
มันอีหยังยาบ่
มันเป็นยาครับ อาหารเสริม
อาหารเสริม
ไม่ใช่ยา อันนี้ก็อาหารเสริมอันนี้ ไม่มียาครับไม่ได้ให้ยา อันนี้ก็อาหารเสริม เป๊กเมื่อละแก้วเป๊กมันมีแก้วเป๊ก
ส้นแก้วกับปู
เอาเปิดเอาเปิดแล้วก็ใส่ตู้เย็น
มากหลายแล้วแต่
ห้องน้ำห้องเดียวสิว่าญาติกันบ่
เบิ่งแล้วยก
เออฮะ
ยกกล้องขึ้นเบิ่งดู
โอ้ก็เจ้ากินนั่นล่ะ
เออนั่นแหละปูปูเพิ่นเป๊กตลอดเด้เป๊กแล้วเพิ่นไปนั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ
พอดีเบิดมื้อนี้พอดี
เออ
ช่วย
กินข้าวแรงกับเบิด
อันนี้สิบนั่นน่ะสิบกล่อง
เออ
ทั้งรังยกทั้งรัง
เราว่าปัวเราว่า ยาปัวลูกปัวลูกหอก
สิบ
รัชนีเลยอะไรคือแล้วอะไร
บ่ได้บ่ได้เอาไปถวายพระเด้อเอามาให้เจ้า
อันนี้กินแล้วนี่แก
ก็ไปทำบุญแล้วแต่ตามอัธยาศัยเจ้า
ข้าวแซ่บนอนหลับ
อันนี้ไปทำบุญโลด
หายใจสะดวก
เก็บเวลายามมันเสีย
อันนี้ก็ทำบุญหล่อย่าย
อันนี้ก็ถวายกันกรอบสักสุดนึงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่นเลย
วันละชุดก็ได้เพราะว่ามีอยู่นะตามมา
ไปมือละวัดตามมือเอาพระละมาให้เลยเนี่ย
จ้า
เอาพระละมาให้
โอเคครับคลิปนี้ก็
ไปไปหากินข้าวไป
สวัสดีครับ
เอาพระ